ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใบจากทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันมหัศจรรย์แบบไหนถ้าทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันจะบางแต่ถ้า ทะเล อันดามันมันจะหนาใบจากมาผมก็เคยทำสี่ห้าปีแล้วกัน ทะเลอันดามันนั่น แต่ว่ามันหนาลูกค้าไม่จบ
อืม
ครับแต่ว่ามาเอาไทยนี่จากนัวจากรุ่นนาราลงมานี่นี่ลงมา รับจังหวัดอำเภอยะริงนี่มันเป็นใบจากบางครับนั่นแหละความมหัศจรรย์ตรงนั้นเลย มันไม่รู้เลยผมก็ดีว่าศึกษาตรงนี้ว่าใจนี้ทะเลอันดามันมันหนา แต่ทะเลอ่าวไทยมันบางผมก็บอกไม่ถูกว่านะว่าน้ำเละเหมือนกันว่าหนูเข้มว่าว่าอันนี้เข้มหน่อย
ถึงคน
ครับ
ถึงคนโลกาเนี่ยก็จะจอบแบบบางหรือแบบนะ
ครับอ่าแบบแบบบางกับลูกค้าส่วนมากจอบแบบบาง โบแควนนกของว่าจุกก็จอบแบบบางไป
มันดีหรือ
ครับมันดีมันบางมันบางมันมันดูดไม่ไม่น่าทำให้ยานั่นแหละทำให้ยาไม่ก็ว่ายาโมยาไม่โมกันถึงโมแต่ว่าใบจากหน้านู่นมันนั่น มันน่าคือว่ามันป้าไปแทบก้อกัน เอ
อืม
อถึงยาที่ว่าอ่อนๆสักนิดนั่นใช่ไหม
ครับ
เราดูใบจากบางคือทำให้เมา ทำให้เมาแต่ถ้าว่าเราไปดูใบจากหน้าไม่ก็ว่าไม่ให้ยาป้าสู้เนื้อกัน ยาไม่เมาเนี่ย ครับ
เสียบก็กันแล้ว
ครับอ่าแทบก้อครับนั่นแหละ มันพ้นดีตรงนั้นเลย เรื่องบางเรื่องนั้นนี่ครับผมก็ไม่รู้อ่ะอ่านัวนุพระเจ้าเนาะให้ ทะเลอันดามันคือว่าทะเล ทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยทะเลอ่าวไทยมันมีสองไงแต่สงขลาทะเลสาบสงขลาก็อย่างถึงขึ้นไปนู่นแถวนาราก็เรียกอ่าวไทย
ถึงนี้กล้องบังนี่มันเป็นเอ่อใบ
ครับ อ่ามันเป็นอ่าวไทยมันเป็นอ่าวไทยครับ
กล้องบังนี่มันเป็นเอ่อใบจากตากแดดใช่ไหมนี่
อ่า อ่าทะเลอ่าวไทย ครับตากแดดใบจากตากแดดครับเนี่ยไม่ใจรุ่มไม่ใจรุ่มจากโรงงานของโรงงานหนูตั้งไว้เป็นเดือนสองสามสี่เดือนก็ได้แต่ว่านี่ใบจากตากแดดแต่ว่าตัวความจืดมัน
มัน อ่ะ อ่า ครับ
มันจะขึ้นรามากันนะแต่ว่า
ครับ
คือคนแต่ป้าไปซุ่มมันจะว่าป้าขายนานๆขายไม่ก็ว่าประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าแห้งดีนะ
ครับ
ครับประมาณเดือนนึง หรือว่าเดือนว่าว่าหรือว่าสองเดือนแต่ว่าแห้งแห้งแห้งแดดแต่ว่าแดดติดกับกาการ ครับนั่นแหละ มันไหวได้ไหมวันไหวได้ไหมไหวได้ไม่นาน ครับวันไหวได้ไม่นาน ก็ใบจากไม่ก้าวรุ่มกับมาตันแต่ว่ารุ่มกับมาตันนะมันก้าวอยู่วันนั้นเลย
แต่ว่าข้อดีก็คือมันปลอดภัย
ครับปลอดภัยสารพิษครับ
อืม
ปลอดภัยจากสารพิษ ครับผมนั่นแหละ